สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ เจ็ด นะครับ สำหรับรัสเซียหลังจากสัปดาห์นี้ สี่ รอบเจาะไป สอง รอบสำหรับรัสเซียครับ สี่ รอบเจาะไป สอง รอบนะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะลุ้นกันต่อรอบสุดท้ายครับ สามรัฐวันนี้อังกฤษเยอรมันหยุดนะครับ ดาวโจนส์ก็ไม่แน่เหมือนกันตอนนี้ผมคิดยังไม่รู้ตัวเปิดนะ ยังไม่รู้ว่าตลาดเปิดหรือเปล่านะครับ แต่จากปฏิทินเขาหยุดนะครับ ถ้าหยุดก็คงจะส่งท้ายกันที่รัสเซียนี่แหละกันเนาะ รัสเซียวันนี้เปิดที่บวกครับ เก้าสามสองศูนย์สี่ ครับ เก้าสามสองศูนย์สี่ ถ้ามองเบื้องต้นครับ ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ ศูนย์สองสี่หกแปด ครับ ขาด แปด ขาด หก ครับ ขาด แปด ขาด หก ก็ หกแปดแปดหก อาจจะมาก็ได้นะครับ ซึ่งไปตรงกับตามตารางพอดีคือท้าย แปด ท้าย หก โอกาสมาเป็นไปได้ครับ ส่วนตัววันนี้ชอบ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบนะครับ ตามถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ อย่างสุด แปด เนาะ สองสาม คู่ที่เล็งไว้ขอดูแป๊บนะครับหนึ่งหกแปดแปด ครับ สี่หกหนึ่งแปด ครับ ห้าหกสองแปด ครับ ห้าหกสองแปด แล้วแถมเจ็ด แถมเจ็ดหกไปครับ แถมเจ็ดหกไป แถมเจ็ดหกเป็นตัวกันไปนะครับ เจ็ดหกหกเจ็ด แถมไปกันไหมครับ หกเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด แถมไปนะครับ แถมไปหกมากับแปด แปดมากับหก สามตัวครับ แปดหนึ่งหก แปดสี่หก แปดห้าหก ตองแปด แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งหนึ่ง แปดสองแปด แปดสองสอง แล้วก็แปดเจ็ดหกครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับรัสเซียครับ ถ้าหุ้นดาวโจนส์วิ่งก็ผมจะลงนะครับ ถ้าไม่ลงก็นู่นเจอที่สัปดาห์หน้าครับ